สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ระบบงานฐานข้อมูลด้วยตัวเอง สำหรับขั้นตอนนี้ครับเราก็จะมาทำความรู้จักในเรื่องของ พื้นฐาน Relation Algebra เพิ่มเติมนะครับเราจะเข้าไปทำความรู้จักกับ Union Operator ครับเราได้มีการเรียนรู้ในเรื่องของพื้นฐานของ Relation Algebra นะครับซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์ต่างๆที่ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์นะครับได้ทำการดำเนินการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลนะครับเพื่อที่จะให้เราเข้ามาใช้งานฐานข้อมูลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ Microsoft เองหรือว่า Open Source ตัวอื่นที่ทำงานเกี่ยวกับฐานข้อมูลก็จะมีเรื่องของ Relation Algebra นะครับหรือว่าสัญลักษณ์ในการที่จะทำงานกับตัวข้อมูลเพื่อที่จะ สั่งให้ตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนั้นนะครับทำการจัดการข้อมูลตามความต้องการของผู้ใช้งานนั่นเอง ซึ่งเราก็มีการเรียนรู้นะครับในเรื่องของ Algebra หรือว่าสัญลักษณ์นะครับที่ทำงานเกี่ยวกับการ query ในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับสำหรับขั้นตอนนี้เราก็จะมารู้จักสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือ union นะครับ union นะครับก็คือการ กลุ่มของข้อมูลใดข้อมูลหนึ่งสามารถที่จะมีความสัมพันธ์กันได้นะครับซึ่งความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะของ union compatible ก็จะมีอยู่ ในลักษณะที่สามารถที่จะรวมเอาความสัมพันธ์ระหว่าง กลุ่มของข้อมูลยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของข้อมูลหนึ่งชื่อว่า R1 กลุ่มของข้อมูลหนึ่งชื่อว่า R2 ถ้าต้องการที่จะนำเอาความสัมพันธ์นะครับหรือว่านำเอาข้อมูลเหล่านี้มารวมกันนะครับก็จะเขียนได้อยู่ในลักษณะของ R1 Union R2 นะครับนี่ก็คือลักษณะของการ Union ก็คือการนำเอา ข้อมูลที่เราต้องการนะครับมา เลือกนะครับเพื่อที่จะนำเอาความสัมพันธ์ที่เหมือนกันออกมานั่นเอง เรามีการเรียนรู้ในเรื่องของ Relation Algebra นะขั้นตอนที่แล้วเราเข้าไปทำความรู้จักกับสัญลักษณ์อย่าง การ selection นะครับ หรือว่า sigma สำหรับขั้นตอนนี้ครับกลุ่มของ Relation Algebra ที่เป็นลักษณะของการ set operation นะครับสัญลักษณ์ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ เราจะเข้ามาทำความรู้จักนะครับเบื้องต้นก็คือ Union นะครับเมื่อเราทำการศึกษาในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับเราอาจจะไปเจอ รูปแบบของการเรียนรู้ฐานข้อมูลตัวอื่นนะครับเราก็สามารถที่จะทำความเข้าใจได้นะครับว่ามาตรฐานหรือว่าสัญลักษณ์ของ Relation Algebra นะครับเรามีการ ทำความรู้จักเบื้องต้นนะครับ ว่าสัญลักษณ์เหล่านั้นมันมีความหมายยังไงนะครับมีการใช้งานพื้นฐานยังไงแล้วก็ทำอะไรกับข้อมูลได้บ้างนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ union นะครับก็คือการรวมเอากลุ่มของข้อมูลที่มีความสัมพันธ์กันนะครับมา union กันนะครับ เปรียบเสมือนในเรื่องของเซตที่มีการ union นะครับ ก็คือการรวมความสัมพันธ์ระหว่างเซต2เซตเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งการ union ครับสามารถที่จะเขียนโดยการใช้ SQL นะครับเพื่อที่จะทำงานกับตัวฐานข้อมูลเองนะครับ เป็นการใช้ union เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มของคำสั่งของ SQL นั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมต้องการที่จะทำงานกับ table นะครับ ที่ชื่อว่า student นะครับโดยการใช้ในส่วนของ union นะครับ โดยใช้คำสั่งของ SQL ก็คือการ select นะครับ select จาก field ที่เราต้องการจะดึงข้อมูลออกมานะครับในที่นี้ select field ของ ID นะครับ name แล้วก็ลักษณะของนามสกุลนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะเลือกข้อมูลที่เป็นรหัสนักศึกษาจากรหัสนักศึกษาหมายเลข 1108 นี้นะครับ ก็ใช้ select ตามด้วยชื่อของ field แล้วก็ table student ตามด้วยรหัสนักศึกษานั่นเองหรือว่าทำการรวมความสัมพันธ์กันระหว่าง R1 และ R2 นะครับ สมมุติว่าต้องการที่จะรวมความสัมพันธ์ของข้อมูลระหว่าง student 1108 กับ student 3936 นี้นะครับ เราก็ใช้ union นะครับ เป็นตัวเชื่อมระหว่างคำสั่งของ SQL นั่นเองนะครับ ย้อนกลับมาดูในเรื่องของ relation algebra นะครับ relation algebra นั้นนะครับ ผู้ที่พัฒนาซอฟต์แวร์ที่ทำงานทางด้านระบบงานฐานข้อมูลก็จะมีในส่วนของ SQL ให้เราเพื่อที่จะให้เราจัดการขึ้นมาแล้วนะครับ โดยการทำงานก็จะเป็นลักษณะของเราสามารถที่จะดำเนินการหรือว่ากระทำงานกับข้อมูลใดๆก็ได้ที่อยู่ในฐานข้อมูลนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์ของ relation algebra ก็เปรียบเสมือนกับสัญลักษณ์ของการที่เราจะเข้าไปทำงานกับฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะให้ข้อมูลนั้นออกมาตามความต้องการของเรานะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าระบบ Database จะเก็บข้อมูลอย่างเดียว ระบบ Database ยังสามารถที่จะให้บริการข้อมูลต่างๆนะครับ ตามความต้องการของเรา เราอาจจะต้องการข้อมูลไปทำ report ต่างๆนะครับ เราก็เพียงแค่ใช้ในส่วนของคำสั่ง SQL เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาจากฐานข้อมูลนั่นเองครับ ขอบคุณครับ